พี่คะจอแตกหน้าจอแตก มันไม่ถึงจอข้างในนะ หนูจะเอามาลอกกระจกจอพี่ลอกให้หนูหน่อยค่ะ
ก่อนลอกเดี๋ยวพี่จะ test ก่อนนะคะ ว่าการใช้งานปกติไหมค่ะ
ได้เลยค่ะ
test เสร็จแล้วพี่จะปิดเครื่องเลย จะไม่ยุ่งกับข้อมูลของลูกค้านะคะขอรหัสหน้าจอหน่อยค่ะ
ได้ รหัสล็อกหน้าจอเหรอคะเสือค่ะ
ค่ะ อะไรนะคะ
เสือค่ะ
พี่ขอรหัสหน้าจอพี่ไม่ยุ่งข้อมูลของน้องอยู่แล้วค่ะ
เสือค่ะ
อ๋อรหัสเสือก
ใช่ค่ะพอดีหนูตั้งรหัสนี้ไว้อะค่ะพี่ เพื่อนหนูมันชอบมายืมโทรศัพท์เล่น ขอโทษทีนะคะ
แล้วพี่ test แป๊บนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ปิดเครื่องให้หนูเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ รหัสเสือกเนาะ
ใช่ค่ะ
ตั้งรหัสแอดตกใจไปด้วยเลยนะคะ ไปลอกกระจกจอ เอส ยี่สิบ Ultra ให้ลูกค้ากันเลยค่ะ แกะหน้าจอออกแล้วนำไปขึ้นแท่นลอกจอได้เลยค่ะ ขั้นตอนลอกกระจกช่างต้องใช้ความชำนาญในการทำนะคะ แยกกระจกชั้นนอกออกแล้วเคลียร์กาวทำความสะอาดแล้วนำกระจกใหม่ติดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนำเข้าเครื่องอัดหน้าจอและตู้อบ bubble เพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ ได้จอสวยๆแล้วนำมาประกอบได้เลยค่ะ ติดซีลกันน้ำตรงรุ่นให้เหมือนเดิม ประกอบหน้าจอและฝาหลังให้เรียบร้อย test การใช้งานแล้วเตรียมส่งให้ลูกค้าได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ได้จอแท้เหมือนเดิม แถมประหยัดกว่าเปลี่ยนจอยกชุดด้วยค่ะ มาลอกกระจกจอได้ที่ร้าน Skyphone bangyai เลยนะคะ